สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ ยิงโฆษณาแบบข้อความ ในช่วงท้ายผมจะอธิบายนะ สมาชิกของผมถามเข้ามานะครับ เอาแบบคอม ยิงแอดข้อความ ซึ่ง Facebook มันอัปเดตใหม่ทำแล้วงงๆ ในหน้าเฟซส่วนตัวแล้วเลื่อนฝั่งซ้ายมือนะครับ ตัวจัดการโฆษณา คลิกเข้ามา เราอยู่ในหน้าตัวจัดการโฆษณา แล้วคลิกปุ่มสร้าง ป๊อปอัพเด้งขึ้นมา คุณต้องรับรองเพจครับ หมายถึงคลิกตรงนี้ฮะ ไปที่คุณไปที่ภาพรวมบัญชี กดปุ่มยืนยัน เพื่อรับรองเพจของคุณครับ เท่านี้คุณก็สามารถยิงแอดได้แล้วนะครับ ยิงข้อความหมายถึงกลับไปที่ตัวจัดการโฆษณา อ่านแต่ละวัตถุประสงค์นะครับ ข้อมูลลูกค้า เป็นการเก็บข้อมูลลูกค้าสำหรับธุรกิจแบรนด์ของคุณ แบบฟอร์มลูกค้า Messenger การโทร การสมัครใช้งานต่างๆ สัญลักษณ์ข้อความเนี่ยไม่ใช่ยิงแอดข้อความนะ มันอยู่ในแคมเปญการมีส่วนร่วมครับ คุณสามารถให้ผู้คนมีส่วนร่วมกับ Messenger การรับชมวิดีโอและการมีส่วนร่วมกับโพสต์ ฝั่งขวามือนะ ดังนั้นถ้าจะยิงแอดข้อความแบบคลาสสิก น่าจะอยู่ในหัวข้อข้อมูลลูกค้านะครับ ในส่วนคำว่ายอดขายจะออกแนว conversion หรือเป็นโฆษณาแบบตามหลอกหลอนนะครับ ติดโค้ด Facebook Pixel ต่างๆนะ ประมาณนั้นจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ ติ๊กเลือกหัวข้อข้อมูลลูกค้าละกัน ดำเนินการต่อ หน้าแรกถ้าคุณไม่ตั้งกระจายงบประมาณก็ไม่ต้องเปิด ปรับให้เหมาะสมกับแคมเปญไม่จำเป็นนะครับ คือเราจะใช้หนึ่งแคม หนึ่งแคมเปญ หนึ่งชุดโฆษณาและหนึ่งตัวโฆษณาเท่านั้นครับ ก็ไม่ต้องเปิดหน้าแรกไม่ต้องทำอะไรครับ กดถัดไปทันที หน้าที่สองครับ ชุดโฆษณา เลือกหัวข้อได้เลย ตำแหน่งที่เกิด conversion เลือกเป็น Messenger แล้วกันครับ จากนั้นเลือกเพจครับ ตั้งงบประมาณ ต่อวันหรือตลอดอายุการใช้งาน ถ้า ถ้าตลอดอายุการใช้งานเนี่ยมันเหมือนกับเหมาจ่าย อย่างเช่นที่ หนึ่งพัน ต้องกำหนดวันสิ้นสุดนะ เช็คดูเดือนให้ดีนะครับ ตอนนี้ที่มันขึ้นเตือนคือมันคนละอยู่คนละเดือนครับ วันละร้อยกว่าบาทก็เกือบเกือบสิบวัน แจ้งเตือนก็หายไปแล้ว ทีนี้ เลือกกลุ่มเป้าหมายลากเมาส์มาชี้ คลิกแก้ไขได้เลยนะครับ เมาส์มาชี้ตำแหน่งแล้วแก้ไข จะไปอย่างรวดเร็วนะครับ มันสามารถปักหมุดได้นะครับ ใน ในส่วนนี้ ส่วนมากพวกเราก็ยิงไปทั้งประเทศ แต่ว่าถ้าอยู่ในจังหวัดของคุณเนี่ย คุณกากบาทประเทศไทยทิ้งไปก่อน แล้วเลือกหัวข้อปักหมุด แล้วต้องเลื่อนเมาส์แบบนี้ฮะ ไปต้องแม่นแผนที่นิดนึงนะครับ ลากเมาส์ไปชี้ที่จังหวัดของคุณ แล้วคลิกปักหมุดแล้วไปวาง ปักได้หลายหมุดนะครับ อย่างนี้ อ่า นะ สมมุติจะปักในจังหวัดในรัศมีของคุณตามที่ต้องการ แล้วไปปรับกี่กิโลนะครับ สิบหก หรือว่าปรับไปตามที่คุณต้องการ ต่อไปอายุเพศ ปรับให้เหมาะสมครับ แนะนำให้ ยี่สิบ ปีเป็นต้นไปนะ ในส่วนอายุก็พิจารณาเอาเอง ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับ การกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดข้อมูลพฤติกรรมข้อมูลประชากรต่างๆนะ ลากเมาส์มาชี้ แล้วคลิกฝั่งขวามือคำว่าแก้ไขครับ หรือใส่ความสนใจ interest นะ ก็พิมพ์ไม่ต้องคลิกเลือกดูนะ เพราะว่ามึนยิ่งคลิกยิ่งมึนนะ ให้หัวข้อเลือกดูเนี่ย อย่างความสนใจต่างๆเนี่ย มึนมากนะครับ พิมพ์ให้ใกล้เคียงที่สุด ถ้าอย่างเช่นทำธุรกิจบ่อตกปลาร้านอาหาร สปานวด ขายครีมเครื่องสำอาง ใบหน้าความสวยความงามลองพิมพ์นะครับ ให้สอดคล้องใกล้เคียง เดี๋ยวมันเด้งขึ้นมาคุณก็เลือกความสนใจนั้นๆ การกำหนดกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ทั้งอายุเพศต่างๆ และความสนใจให้คุณดูฝั่งขวามือ ขนาดกลุ่มเป้าหมายให้มันขึ้นสีเขียว แต่อย่างไรก็ตามต้องดูตัวเลขนะ ชาวบ้านเขาให้ใช้ประมาณ หนึ่งล้านถึง ยี่สิบ ล้าน ขึ้นสีเขียวถือว่าโอเคใช้ได้ ต่อไปตำแหน่งการจัดวางครับ ถ้าไม่ได้เชื่อมโยง Instagram ให้ติ๊กออกนะครับ แค่ Instagram ครับเอาออก หัวข้อนี้ฮะ ใน stream ผมเอาออกครับ นอกนั้นก็ปล่อยอัตโนมัติได้เลย หน้าที่สามครับ โฆษณา ไปที่หน้าที่สามเหมือนเดิม เขาพาย้อนไปหน้าที่สองเพื่อไปยอมรับอะไรเลื่อนลงมาเรื่อยๆ เจอการตั้งค่าโฆษณา ให้คุณเลือกใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้ว เพราะมันจะโชว์แสดงหน้าเพจ ในส่วนชิ้นงานโฆษณาเลือกเลื่อนเมาส์มาอ่านดูนะครับ ว่าหมายถึงอะไร มันไม่รองรับไงครับ อ่า นะครับ ทีนี้ สมมุติผมเลือกโพสต์นี้ละกัน ขายน้ำปลาร้า ขายน้ำพริกต่างๆครับ ก็คลิกดำเนินการต่อครับ ขายสินค้าแบบนี้ก็เหมาะสำหรับการการยิงโฆษณาแบบข้อความ แต่การมีส่วนร่วมก็ไม่ใช่ว่าจะขายไม่ได้นะครับ เพราะข้อความมันราคาแพงมาก คุณต้องไปบวกลบคูณหารต้นทุนไม่ใช่กำไรแค่หลักสิบเนี่ย อย่าหาทำนะครับ แคมเปญข้อความมันจะไม่คุ้มนะครับ ต้องกำไรหลักร้อยขึ้นไปนะ คลิกทีละหัวข้อครับ แน่นอนต้องติ๊กส่งข้อความครับ อัปเดตโพสต์ ถ้าคุณไม่ได้เลือกปุ่มข้อความเขาจะอัปเดต ให้คุณให้คุณเลือกหัวข้ออัปเดตนะ ทีนี้ก็เลื่อนไป เทมเพลตข้อความหมายถึงคำถามที่พบบ่อย ถ้ายังไม่เคยสร้างนะครับ ก็ต้องติ๊กสร้างตรงนี้นะ ใช้ที่มีอยู่แล้วหมายถึงอะไร เออ ติ๊กไม่ได้แสดงว่ายังไม่เคยสร้างครับ ก็ลองคลิกสร้างครับ อันนี้ในหัวข้อนี้จะไม่ลงลึกมากนะ เดี๋ยวคุณลองเข้าไปสร้างด้วยตัวเองนะครับ คลิกเผยแพร่นะครับ หรือว่าสั่งซื้อรันโฆษณาได้นะครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยขึ้นโหลด ขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สำเร็จแล้วนะครับ มันอาจจะมีมันอาจจะค้างอยู่หน้านี้ไม่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ คลิกกากบาท มุมมุมบนซ้ายออกไปได้เลยนะครับ แคมเปญที่คุณเพิ่งสร้างมันจะโชว์ในหน้าเนี่ยในหน้าตัวจัดการแบบนี้ครับก็ทีแรกอาจจะอยู่ในแฟ้มโฆษณา ชุดโฆษณามันมีอยู่ สาม ระดับ คุณต้องคลิกมาในแฟ้มแคมเปญเห็นไหมนะครับ คุณสามารถคลิกปิด หรือจะติ๊กด้านหน้า ติ๊กทั้งสอง แล้วคลิกลบ บางช่วงบางตอนที่เศรษฐกิจดีขึ้นคุณอาจจะเปิด โฆษณามันก็รันต่อได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่ามันตรวจสอบผ่านแล้วไง ใช้งานอยู่แล้วคุณสามารถกดปิดนะครับ สร้างโฆษณาแบบต่อเนื่องไม่ใช่แบบ ตลอดอายุการใช้งานนะ ก็สามารถกดปิดเปิดได้ ทีนี้ ต้องการลบทิ้งทำไงก็อย่าลืมติ๊กข้างหน้าแบบนี้นะฮะ เครื่องหมาย แล้วไปที่ถังขยะครับ มีหลายแคมเปญก็ติ๊กข้างหน้ามันครับ แคมเปญที่ต้องการลบแล้วติ๊กถังขยะ ครับ ลบระดับแคมเปญเลยนะครับ ก็หายเกลี้ยงเลยนะครับ ทีนี้เคยสัญญากันไว้ว่าอธิบายครับ ธุรกิจไหนเหมาะกับแคมเปญใดบ้างนะครับ การมีส่วนร่วม และหัวข้อข้อมูลลูกค้า ในในหน้าเว็บแบบใหม่ ในส่วนการมีส่วนร่วมลองคลิกแล้วลากเมาส์อ่านนะครับ เขาจะดึงดูดผู้คนที่มีพฤติกรรมการเข้าสอบถามผ่าน inbox ข้อความ อาจจะไม่เกี่ยวกับการซื้อการขาย แต่เป็นการ มีส่วนร่วมการทักข้อความ Facebook เขาประเมินประเมินพฤติกรรมของ User แล้วเขาจัดหมวดหมู่ ดังนั้นนะครับ มีความเชื่อว่าคนที่ทักข้อความในแคมเปญการมีส่วนร่วม คือคือไม่ค่อยจริงจังนะ มันต่างกันแบบนี้ ทีนี้ ถ้าอยู่ใน ลักษณะข้อมูลลูกค้าติ๊กเลือกหัวข้อนี้ฮะ แล้วผู้คนทักเข้ามาแบบข้อความแสดงว่า พฤติกรรมลูกค้าที่มีการซื้อขายใน Facebook อาจจะ เก้าสิบ วัน หรือซื้อขายเรื่อยๆเนี่ย อาจจะทักเข้า inbox แล้วกดปุ่มซื้อขาย มีการยืนยัน มีพฤติกรรมที่บ่งบอกว่าเป็นลูกค้าชั้นดี Facebook จะจับยัด แคมเปญข้อมูลลูกค้านะ เห็นไหม Messenger ก็เป็น Messenger เหมือนกันปลายทางแต่พฤติกรรม Facebook มันคัดแยกออกมาแล้วเรียบร้อย รวมไปถึง เพิ่มการโทรนี่ผมคิดว่าน่าจะแพงหูฉีกเลยทีเดียวนะครับ การสมัครใช้งาน Messenger แบบฟอร์มลูกค้าเหล่านี้คือแพงแน่นอนนะครับ เพราะ Facebook มองว่า User เหล่านั้น มีแนวโน้มที่จะซื้อขายสินค้ากับคุณ มันต้องมีการประมูล คำว่าแพงหมายถึงจะได้ impression หรือการแสดงผลที่น้อย จ่ายเงินไปพันหนึ่งได้การแสดงผลสักประมาณพันห้านะครับ ในส่วนข้อมูลลูกค้านะ แล้วไอการแสดงผลไม่ confirm ว่าคนเหล่านั้นเขาจะสนใจหรือว่า กดข้อความเข้ามาซื้อ มันก็ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์หรือว่าโพสต์ของคุณว่ามันจะดึงดูดไหม ดังนั้นการแสดงผลน้อย แล้วโพสต์ไม่ค่อยดี นี่จบข่าวแน่นอนนะครับ แล้วในส่วนการมีส่วนร่วมเนี่ยที่มันบอกที่ผมบอกว่ามันถูกกว่า คือจ่ายเงินพันหนึ่งได้การแสดงผลอาจจะประมาณ หนึ่งหมื่น แต่จริงๆไม่ถึงนะสมัยนี้ยกตัวอย่างก็คือมันมันเยอะกว่า ในแบบแคมเปญข้อมูลลูกค้านะครับ การมีส่วนร่วมเนี่ยมันก็จะ ให้การแสดงผล สูงกว่า อย่างเช่นจ่าย หนึ่งพัน แสดงผลเป็นหมื่น แต่คนที่คุณคนที่คุณจะได้นั้นก็คือคนที่มีส่วนร่วมตรงเป๊ะกับชื่อมันเลยนะครับ ยังไม่ซื้อตอนนั้นกดไว้แล้ว อาจจะได้การเข้าถึงแบบออร์แกนิก หรือว่า หลังจาก หลังจากที่เจอโพสต์ในเพจของคุณบ่อยๆ เพราะว่าคนที่กดไลค์ในเพจของคุณ เขาก็มีสิทธิ์ในการพบเจอโพสต์ต่างๆ เริ่มแรกจากการกดไลค์โพสต์ คุณเชิญเขามาถูกใจเพจ เขาก็กดถูกใจเพจนะครับ นี่ก็คือเป็นการมีส่วนร่วมมันจะไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าการโฆษณาแบบไต่ระดับจากรู้จักกลายเป็นชอบประมาณนี้นะฮะ แต่ไอ้ข้อมูลลูกค้าเนี่ยก็คือ Facebook มองว่าคนกลุ่มที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยคือคนที่พร้อมซื้อ เออ นี่คือกล่าวสรุปลองไปพิจารณานะครับ ว่ามันคุ้มทุนไหม เฉลี่ยต่อข้อความ Messenger นะ ก็เดี๋ยวนี้ผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งข้อความ แต่ถ้า การมีส่วนร่วมเนี่ย คลิกดูโพสต์เขาก็นับเป็นหนึ่งการมีส่วนร่วมนะ ต้นทุนตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ สตางค์ ศูนย์จุดห้า นะ หรือเกือบเกือบหนึ่งบาทเลยทีเดียวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายพื้นที่ ครับ ที่ผมแจ้งไว้ว่าให้ขนาดมันอยู่ที่ หนึ่ง ล้านถึง ยี่สิบ ล้านแล้วกันนะครับ และไปกำหนดสิ่งอื่นๆอีกมากมาย ก็เล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้ครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ